สวัสดีค่ะสาขาวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัลวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ค่ะ หลักสูตรที่เปิดสอน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หลักสูตร 3 ปีระบบปกติรับวุฒิม.3 หรือเทียบเท่า ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หลักสูตร 2 ปีระบบปกติรับวุฒิม.6 หรือเทียบเท่าระบบทวิภาคีรับวุฒิปวช หรือเทียบเท่า ระดับปริญญาตรีรับสายตรง สาขาวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัลเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ เรียนเกี่ยวกับการพิมพ์สัมผัสค่ะ การพัฒนาบุคลิกภาพ การทำเอกสารในงานสำนักงาน การประสานงานติดต่อสื่อสาร และการพิมพ์เอกสารราชการค่ะ เรียนวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัลแล้วสามารถไปทำงานอะไรได้บ้าง นักบริการ เจ้าของธุรกิจ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ ช่องทางการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สาขาวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัลแผนกวิชาการจัดการ โทร 044611079 ต่อ 212 โทร 0917459450 อาจารย์พีพีค่ะ